สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับพันแจ็คนะครับนะ นี่ครับผมเจอต่ำๆโอเคนะครับนะ ดูแลน้ำหวาน ปิบหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับนะ เจอต่ำนี้ก็โอเคเลยนะครับ รังสวยเลยครับ ป่าเดิมๆนะครับ ผมเจอตรงนี้อีกรังครับ ข้างหลัง รังรุ่นๆเดี๋ยวเรามาลุ้นน้ำหวานรังนี้กันครับ นี่พันแจ็คขึ้นแล้ว ตีประจำนะครับ ตีทุกปีครับป่านี้นะครับนะ มาทีไรก็ปัก มาทีไรก็ปัก มีเจ้าที่อยู่นะครับ คุ้มครองเจ้าที่เจ้าทางอยู่ ขอไว้ก่อนก่อนเข้า ขอให้ปังปังหมันหมาน
ควันไม่มีเลยอะ
โอ้ควันเยอะแยะ ผ่านบอกควันไม่มีรู้สึกว่าจะกลัว โอ้โหรังขาวจั๊วเลยครับ น้ำหวานเป็นไงครับ
ปิด
ปิดอีกแล้ว อ้าว มีแขกไม่ได้รับเชิญนะครับ มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญนะครับนะ
อ้าว นะปิดเลย
โอ้โห น้ำหวานอย่างนี้ คุณอยู่มาได้ยังไงครับนี่ครับ นี่นะครับ อือหือ เดี๋ยวดูกันจะจับเลยนะครับนะ โอ้โห สวยเลยนะครับ ผมบอกรังนี้ว่าสวยเลย น้ำหวานนี่นะครับ ปิดตาสนิทนะครับ คุณอยู่มาได้ยังไงครับนี่ครับ โอเคนะครับ ปิดคลิปครับ